วันนี้ผมจะมาสาธิตเมนูซุปข้าวโพดนะครับกับเจ้าตัว Blendtec Designer หกสองห้า ตัวนี้นะครับ เห็นไหมความทนทานของโถเขานะฮะเวลาเราวัตถุดิบไม่ลงเนี่ยเราเคาะได้เลยฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าเขาเนี่ยใช้เวลาปั่นค่อนข้างนานโดยเครื่องปั่นทั่วไปเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเนี่ยใช้โหมดการปั่นนานขนาดนี้เนี่ยมอเตอร์ไม่น่าเหลือแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Blendtec Thailand นะครับพบกับผมนะครับแอดมินเพจ Blendtec Thailand วันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับผมกับเมนูซุปข้าวโพดนะครับผมโดยสูตรวันนี้เนี่ยผมก็ได้มาจากเว็บไซต์ blendtec ดอท คอม นะครับผมโดยสูตรตัวนี้ก็ใช้โหมดซุปนะครับผมวันนี้ผมมากับเจ้าตัว Blendtec Designer หกสองห้า ตัวนี้นะครับผมโดยตัวนี้เนี่ยจุดเด่นเขาอยู่ที่การดีไซน์นะครับผมเรียบเรียบแต่หรูหรานะฮะเหมาะสำหรับครัวที่เน้นการตกแต่งนะครับผมได้ทุกแบบเลยนี่อันนี้ผมก็มาวางใส่กับตัวหินอ่อนเห็นไหมมันก็จะโดดเด่นขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับผมมามาดูในส่วนของส่วนประกอบกันบ้างนะครับคุณผู้ชมส่วนประกอบเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยข้าวโพดตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวซอสพริกนะฮะแล้วก็นมตัวนี้เขาแนะนำให้เป็นนมจืดไขมันต่ำนะครับผมโดยตัวข้าวโพดเนี่ยผมลืมแนะนำผมใช้เป็นสิบออนซ์นะคะหรือทั้งหมดสองร้อยแปดสิบกรัมนั่นเองแล้วก็ใบพามนะฮะผมแล้วก็ตัวขนมปังเป็นขนมปังแบบฝรั่งเศสนะฮะมันจะแข็งๆหน่อยเนาะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยครับผมอันดับอื่นเลยนะฮะผมก็จะเปิดโถตัวนี้ขึ้นมา นี่เทข้าวโพดลงไปเลยครับคุณผู้ชม เห็นไหมความทนทานของโถเขานะฮะสามารถ เวลาเราวัตถุดิบไม่ลงเนี่ยเราเคาะได้เลยฮะคุณผู้ชมนะครับผมต่อมาก็จะเป็นนมจืดนะฮะหนึ่งถ้วยตวงโอเคใส่ลงไปคุณผู้ชม นี่ ต่อมาก็จะเป็นตัวซอสเขาเรียกว่าเป็นซอสโทเบโก้นะฮะตัวนี้เนี่ยผมใช้หนึ่งช้อนชาแต่นี้แต่ผมจะกะเอานะฮะคุณผู้ชม โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ใบพรามสักสองก้านนะฮะเลือกเอาเพราะว่าอยากจะให้มันเป็นกลิ่นหอมๆสไตล์แบบเป็นซุปแบบอเมริกานะฮะโดยเครื่องเขาเนี่ยผลิตที่อเมริกาเราก็ต้องใช้เป็นสูตรของสไตล์อเมริกานะครับ ปิดเลยคุณผู้ชม ผมมาที่โหมดของการเปิดเครื่องนะครับตัวนี้ผมจะไปที่โหมดตัวนี้เลยนะครับ ซุปนะโดยตัวเครื่องเขาเนี่ยจะมีสี่โปรแกรมอัจฉริยะเลยนะครับผมไปที่ซุปเลยคุณผู้ชม แล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับในโหมดของซุปนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าเขาเนี่ยใช้เวลาปั่นค่อนข้างนาน พอสมควรนะครับผมโดยเครื่องปั่นทั่วไปเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเนี่ยใช้โหมดการปั่นนานขนาดนี้เนี่ยมอเตอร์ไม่น่าเหลือแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นจุดแข็งของตัว Blendtec นะครับผมแล้วเจ้าตัว Blendtec Designer เนี่ยหกสองห้าตัวนี้เนี่ยเขาผลิตที่อเมริกาทั้งตัวเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะฮะหั่นตัวขนมปังก่อนนะฮะ การทำอาหารง่ายนิดเดียวครับคุณผู้ชม แล้วตัว Blendtec เนี่ยข้อดีของเขาเลยคือในสูตรของการทำอาหารนะฮะทั้งสมูทตี้เอยซอสเอยหรือแม้จะเป็นพวกน้ำหมักเนื้อนะฮะเขาก็จะมีสูตรแชร์ไว้ในเว็บไซต์ blendtec ดอท คอม นะครับ อพอเสร็จแล้วผมก็จะเอามา จัดจานนะครับผม ให้ดู น่าทานกันหน่อยเนาะคุณผู้ชมแล้วก็ผมก็จะมาดูซุปของเรา ถือว่าเนื้อออกมาได้ดีมากเลยคุณผู้ชม เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตตกแต่ง ด้วย ใบ พาล์ม สักนิดนึง นี่นะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัว เมนูซุปข้าวโพดร้อนๆนะครับผมร้อนจริงคุณผู้ชมนี่ยังร้อนอยู่เลย ตัวนี้นะครับผมท่านใดเนี่ยที่สนใจในเรื่องของตัวเครื่องของ Blendtec ตัวนี้ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่เพจ Blendtec Thailand นะครับผมหรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ blendtec ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ตัวนี้ก็มีข้อมูลให้คุณผู้ชมเข้าไปดูกันได้นะครับผมวันนี้เนี่ยผมและทีมงานก็ขออนุญาตไปกันแล้วนะครับสำหรับเมนูหน้าจะเป็นอะไรนั้นคุณผู้ชมติดตามเพจของเราดีๆนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับ